ห้า อาหารต้องห้าม ยิ่งกินยิ่งแก่เสี่ยงภูมิตกติดเชื้อง่าย แล้วก็อ้วนลงพุงอาจจะเป็นโรคเรื้อรังในอนาคตได้ ถ้าเกิดกินมากจนเกินไปนะครับ อาหารต้องห้ามก็คือผลิตภัณฑ์จากวัว คิดว่าดื่มนมแล้วจะสูง อันนี้เป็นความเชื่อเก่าๆ เพราะว่าแคลเซียมช่วยเรื่องกระดูกเติบโตจริง แต่ในนมวัวนะครับเขามีสารแพ้สารพัดอย่างเลย ถ้าท่านอยากสูงนะครับ เปลี่ยนนมนะเป็นนมธัญพืช นมธัญพืชที่ไม่หวาน งาขาวงาดำพวกนี้โรยใส่อาหารให้ลูกกินทุกวันเลยนะครับ งาขาววันละหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเกิดไปเหนือเนาะคุณต้องมีวิตามินตัวหนึ่งที่เอาแคลเซียมไปเก็บในกระดูก สิ่งนั้นคือวิตามิน เค สอง จะมีเยอะมากในถั่วดำพวกนัตโตะบี ถ้าคุณไม่ชอบอะไรเลย คุณก็ต้องไปเสริมสารอาหารวิตามิน ดี สาม เค สอง ก็ได้ แนะนำว่าไปศึกษาสูตรของหมอโอ๊คเพื่อนๆพิมพ์ว่า ดี เค เครื่องดื่มต้องห้ามน้ำอัดลมข้างหลังผมเนี่ย เพราะเขามีน้ำตาลฟรุกโตส มันคือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี่คือต้องห้ามเลย น้ำตาลในน้ำเชื่อม เป็นสารแก่เกาะกับหน้าทำให้เกิดตีนกาเร็ว ต้องเน้นอันที่เป็นผลไม้ที่มีวิตามิน A วิตามิน C สตรอเบอรี่เนี่ยดีมาก สาลี่ดี บลูเบอรี่ดีมาก ถ้าท่านสามารถหาซื้อได้ มันมีสาร resveratrol นะ แต่วิตามิน C สูงที่สุดเลยนะ แล้วมันมีกากใยไปบำรุงเชื้อในลำไส้ด้วย นี่นะครับ นี่อันนี้ดีมาก อาหารต้องห้ามน้ำมันขวดเหลือง น้ำมันพืช มันผ่านเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเป็น สิบ สิบ ตอน แต่สิ่งเหล่านั้นที่เรารับมาครับทำให้ร่างกายท่านอักเสบ อักเสบเท่ากับแก่เร็ว อักเสบเท่ากับเสี่ยงมะเร็ง ใช้น้ำมันอะไรดี อันแรกนะครับ น้ำมันอะโวคาโดสกัดเย็น อันที่สอง สองคือผัดด้วยน้ำ อันที่สาม ถ้าเกิดท่านไม่ได้เป็นไตรกลีเซอไรด์สูงนะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันที่ผมแนะนำให้กิน กินจริง ๆ เลยมีอยู่สองตัว หนึ่ง น้ำมันมะกอกสูตรหมอสองโอเมก้าสาม แล้วก็โค คิว เท็น หรือน้ำมันกุ้งอ่ะสามอันที่ผมแนะนำที่ผมกินเองเนี่ยนะ อาหารต้องห้าม อาหารปิ้งย่างนะครับ พวกบุฟเฟ่ปลาย่างไก่ย่างแบบนี้ที่มันไหม้มากๆเนาะถ้าอยากจะกินปิ้งย่างจริงๆ ไปกินต้ม สูตรอาหารชะลอวัยของหมอโอ๊คนะครับ อาหารต้ม ลวกนึ่งตุ๋นอบด้วยไอน้ำผมแนะนำเป็นปลาต้มกับน้ำพริกกับผักเยอะๆเนี่ยท่านจะผอมสุดๆเลย ข้อสุดท้ายคือเนื้อแปรรูปรูปอย่างเช่นไส้กรอกแฮมโบโลน่าถึงแม้เขาจะบอกว่าโอ้ลูกชิ้นไก่นะลูกชิ้นปลาโปรตีนสูงนะครับก็ต้องไปดูว่าเขาทำยังไงเขามีสารเคมีสารกันบูดใส่อะไรบ้างไหมเปลี่ยนเป็นเมนูเห็ดแทนให้คุณกินเห็ดวันละอย่างน้อยสี่ชนิดเอาให้ดีที่สุดเลยชิทาเกะไมทาเกะคริมินีพอร์โตเบลโลเพราะว่าเห็ดเนี่ยมีวิตามินดีสูงมากแล้วก็เห็ดยังมีกากใยละลายในน้ำที่มีชื่อว่า soluble fiber นะแล้วก็มีวิตามิน ดี สาม สูงที่สุดวิตามินดีผมย้ำเลยว่าห้ามขาดศึกษาสูตรวิตามินดีของโมเพิ่มพิมพ์ว่า ดี เค